จับเข่า เล่าเรื่อง ความเดิมตอนที่แล้วอากล้วยได้สังเกตเห็นพฤติกรรมแปลกๆของอาแปะชายชราชาวจีน เขามีท่าทางพิรุธตั้งแต่อยู่ในศาลจีนจนออกไปข้างนอกศาลจีน แม้แต่สมุนของพญาคร้าวก็มิอาจแตะตัวของอาแปะชายคนนี้ได้ ระหว่างที่อากล้วยสะกดรอยตามอาแปะ เขาก็ต้องพบเจอกับลูกน้องพญาคร้าวรายหนึ่งและเกิดปะทะกัน มันลงดาบไม่ยั้งอย่างกับจะเอาชีวิตของอากล้วยให้ได้ ชายชาวจีนด้วยความปราดเปรียวหลบได้อยู่ครู่หนึ่งระหว่างที่อากล้วยกระโดดหลบถอยหลังหลบดาบทันใดนั้นเท้าเจ้ากรรมดันไปเหยียบก้อนหินที่ผุดขึ้นมาจากดินแม้มันไม่สูงมากนักแต่มันก็ทำให้ข้อเท้าของอากล้วยพลิกจนเสียจังหวะ ลูกน้องพญาคราวไม่รอช้ามันลงดาบเต็มแรงมาทางไหล่ของอากล้วยชายชาวจีนได้แต่หลับตากับความตายที่อยู่ตรงหน้าเขารู้ดีแล้วว่าพลาดท่าเสียแล้ว กรอบ เสียงเหมือนบางอย่างหักเป็นจังหวะเดียวกันที่ร่างของอากล้วยอันเสียการทรงตัวกระแทกกับพื้นอากล้วยต้องลืมตาสงสัยเหตุใดชะตายังไม่ขาดปรากฏเป็นร่างของลูกน้องพญาคร้าวหัวของมันบิดไปข้างหลังจนน่ากลัวแล้วเมื่ออากล้วยมองผ่านข้างหลังร่างที่คอหักนี้ไป ปรากฏเป็นอีกร่างหนึ่งที่ซ่อนเร้นในความมืด ชายชาวจีนตาเบิกโพลงจากความกลัว เขาทำท่าทีไม่ถูกว่าจะต้องหนีหรือกรีดร้องก่อนดี อากล้วยเอ็งเป็นอะไรหรือเปล่า เสียงคุ้นหูจากชายในความมืดถามเป็นเวลาเดียวกันที่ร่างของลูกน้องพญาคร้าวล่วงหล่นลงบนพื้นเสียงดังตุบ เผยร่างชายหนุ่มหน้าคุ้นอย่างไอ้ทิ้ง มันใส่ชุดคลุมปกปิดร่างจนมิดหัว อะอะไอ้ทิ้ง อากล้วยเรียกนามของเพื่อนอย่างปิติทิ้งค่อยๆยื่นมือมาทางร่างของอากล้วยที่นอนกองอยู่บนพื้น ชายหนุ่มยังคงถามต่อว่าเป็นอะไรหรือไม่ อากล้วยจับมือแล้วก็ลุกขึ้น ชายชาวจีนทำหน้าสลดบอกว่าตนนั้นไม่เป็นอะไรแต่ชุดงิ้วอันเตรียมมานั้นขาดจากคมดาบของไอ้ลูกน้องพญาคร้าวไปเสียแล้ว ไม่เป็นไรหรอกมันก็แค่ชุดแค่สหายของข้าไม่ได้เป็นอะไรหรือไม่บาดเจ็บก็ดีใจมากแล้ว ทิ้งกล่าวทำให้อากล้วยนั้นซาบซึ้งกับคำพูดของชายหนุ่มนัก ทว่าอากล้วยก็ถามไอ้ทิ้งทำไมมันมาอยู่ที่นี่ยังไม่ทันได้สิ้นคำพูดของอากล้วยไอ้ทิ้งก็สวนกลับมาว่าเพราะมีเสียงหนึ่งมาเรียกตนให้มาอย่างที่นี่ ทิ้งกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มต่ำปนกับความน่ากลัว เสเสียงอะไร อากล้วยถาม ขณะที่ตนกำลังนั่งสมาธิฝึกจิตจู่ๆภาพในนิมิตก็ปรากฏเป็นอะไรบางสิ่ง มันค่อยๆคลืบคลานเข้ามาด้วยร่างกายที่บิดเบี้ยว ท่าทางชวนสยองของมันต่างจากคำพูดอันบอกว่าให้ช่วยช่วยด้วย ครั้งแรกเมื่อได้ยินตนก็เข้าใจว่าคงเป็นผีตายโหงสัมภเวสีที่มาขอส่วนบุญ หรือให้ไปช่วยเรื่องทั่วๆไป แต่คำพูดของมันผิดจากผีตนอื่นมันบอกนามชายชาวจีนพร้อมกับแววตาอันเศร้าสลด มันหลั่งน้ำตาเป็นโลหิตพูดคำซ้ำไปซ้ำมา จนตนนั้นรู้สึกว่าไม่สบายใจจนต้องลงมาดูตรงนี้แหละ แล้วก็พบจริงๆว่าอากล้วยนั้นกำลังลำบากอยู่ ถึงแม้ว่าตนไม่เข้าใจนักว่าไอ้ผีไตโหงตัวนั้นมันกระทำเช่นนี้ไปเพื่ออะไร แต่แลดูเขาคนนั้นจะเป็นคนดีไม่น้อย ทิ้งกล่าวพร้อมกับทำสีหน้าสงสัย อากล้วยที่ได้ฟังถึงกับดวงตาเบิกโพรงเขาคิดออกทันทีว่าผีตนนั้นคือเพื่อนข้างห้องของตนไม่ผิดแน่ ระหว่างที่อากล้วยกำลังคิดเรื่องเพื่อนของตนอยู่นั้น ทิ้งก็เดินดุ่มๆเข้าไปทางข้างหลังโรงนาฏศิลป์ชายหนุ่มนามว่าทิ้งคว้าอะไรบางอย่างติดมือของเขามาด้วย แล้วเขาก็รีบเดินออกมาทันที อากล้วยไปกัน ทิ้งกล่าว อากล้วยที่กำลังแบกชุดงิ้ว รีบถามทันทีว่าเพื่อนของตนนั้นขโมยอะไรไป เออน่ะ รีบเดินมาก่อน จะรอให้ลูกน้องไอ้พญาคราวคนนั้นแห่กันมาหรือไร ทิ้งกล่าวอย่างเบาเสียงแต่ก็ทำท่าทีแฝงไปด้วยความรีบร้อน ทว่าอากล้วยก็ยังมีคำถามถึงศพของชายคนนี้ต่อทิ้งจึงให้อากล้วยเอาชุดงิ้วมาที่ตน แล้วบอกให้อากล้วยเอาศพนี้ไปซ่อนไว้พุ่มไม้รกๆตรงเนินดินตรงนั้นอากล้วยรีบกระทำอย่างไม่รีรอเขาเอาศพไปซ่อนอย่างลวกๆแล้วก็เอาใบไม้แถวๆนั้นกลบร่างอีกทีหนึ่งไม่นานนักชายชาวจีนก็ทำภารกิจจนเสร็จอากล้วยเตรียมจะเดินขึ้นบนเนินไป เพื่อจะตรงไปยังเรือนของพรานคงที่ซ่อนอยู่ในป่าทว่าทิ้งเขารีบเรียกชายชาวจีนถามว่าจะไปไหน อากล้วยรีบบอกทันทีว่าตนนั้นจะไปเรือนของพรานคงไง ทิ้งใส่หัวบอกว่าพวกตนหลบซ่อนกันอยู่ในหมู่บ้านแล้ว อากล้วยถึงกับงงเดินลงมาจากเนินดินรอตามไอ้ทิ้งชายหนุ่มไป ทิ้งเดินไปยังทิศทางตรงไปยังแถวแถวเรือนของนายช้าง ชายชาวจีนผู้ขี้สงสัยรีบถามต่อเหตุใดไปทางนี้ ทิ้งโยนชุดงิ้วให้อากล้วยพร้อมกับบอกว่าพวกตนพักอยู่ที่เรือนร้างหลังหนึ่งจนทิ้งมาหยุดอยู่ตรงเรือนไม่ห่างจากตลาดมากนัก อากล้วยตาเบิกโพรงกับเรือนหลังนี้ชายชาวจีนจับได้ดีว่ามันคือเรือนที่มีชายคนหนึ่งตาย แล้วการตายของชายคนนั้นมันก็ไม่ธรรมดา เขาตายโดยการถูกควักเครื่องในตับไตไส้พุงออกมากองข้างนอกตามข่าว ทิ้งไม่พูดจาอะไรเขาขึ้นไปบนเรือนนั้นทันที ทำให้อากล้วยไม่มีทางเลือกนักที่จะต้องเดินตามทิ้งขึ้นไปบนเรือนเช่นกัน ทิ้งเปิดประตูวางข้าวของอันพกมาเต็มมือไว้กลางเรือนอากล้วยที่เดินตามจะก้าวย่างข้ามประตูไป เห็นชายอีกสองคนนั่งอยู่ในความมืดอากล้วย เอ็งปลอดภัยหรือ ข้าว่าแล้วเอ็งต้องไม่เป็นอะไร ท่านเลิศกล่าวขึ้นมาส่วนชายอีกคนอย่างโทมัสก็ได้แต่แอบข้างหลังท่านเลิศชายฝรั่งท่าทางกลัวจนตัวสั่นหันมายิ้มแห้งๆให้กับอากวย ชายชาวจีนเข้าใจทันทีว่าเหตุใดโทมัสถึงมีท่าทางที่กลัวนัก ในขณะที่เขามองไปรอบๆอากวยก็เริ่มบทสนทนาอีกครั้งถามว่าพวกท่านเลิศเหตุใดต้องมาซ่อนที่นี่ รู้หรือไม่ว่าที่นี่นั้น มันมีคนตายสยองไม่มีใครกล้าเหยียบย่างเข้ามาแม้แต่ก้าวเดียว อากวยกล่าว ท่านเลิศจึงบอกเหตุผลว่า ตามที่อากวยกล่าวมามันไม่มีใครกล้าเข้ามาเหยียบย่างมันเลยจะเป็นที่ซ่อนชั้นดีควรค่าแก่การหลบซ่อนและดำเนินแผนการในคืนวันพรุ่งนี้ ท่านเลิศกล่าวอย่างน้ำเสียงที่เรียบนิ่งต้องอยู่ในความมืดมิดอันแสนน่ากลัวแบบนี้ต้นขอกลับไปศาลจีนเสียดีกว่าอากวยกล่าวทิ้งรีบจับแขนของอากวยแล้วก็บอกว่า ลูกน้องพญาครับกระจายกันอยู่ในหมู่บ้านมากหากจะกลับศาลจีนให้รอให้มันเกือบรุ่งสางเสียก่อน ตอนนั้นพวกมันต่างอ่อนเพลียแยกย้ายกันกลับเรือนที่พักกันหมดแล้ว ไหนๆก็ไหนๆพักกินข้าวกินปลาเสียก่อน ทิ้งกล่าว อากวยเมื่อได้ยินคำว่าข้าวปลาอาหารถึงกับหูผึ่งทันที เขาจ้องมองอย่างตรงกลางเรือนพบเป็นข้าวห่อมากมายกองอยู่เบื้องหน้าอากวยไม่รีรอรีบกระโจนเข้าไปกินอาหารนั้นด้วยความหิวทันที ท่านเลิศจึงถามว่าอดอยากมาจากไหน อากวยที่ได้ฟังก็เล่าเรื่องราวมากมายกว่าจะขโมยชุดงิ้วนี้ได้ ตนนั้นต้องซ่อนตัวอดข้าวอดน้ำ และผีที่ไอ้ทิ้งเจอนั้นน่าจะเป็นเพื่อนข้างห้องของตน เอากล้วยกินไปเล่าไปจนข้าวเกือบจะติดคอเขากินข้าวอย่างมุมมามแล้วเพิ่งสังเกตเห็นว่าพวกท่านเลิศนั้นนั่งอ้ำอึ้งกับเรื่องที่อากวยเล่า พวกชายมาดดีตกใจกับเรื่องผีสางของเพื่อนอากวยนักจนพวกเขาหยุดมือไม่กินข้าวนั่งฟังอย่างตั้งใจคำถามถูกซักจากปากของท่านเลิศจึงได้รับรู้ว่าอาจจะเป็นฝีมือของอาแปะและพญาคร้าว จนมื้ออาหารเล็กๆมื้อนี้ผ่านพ้นไป ทุกคนต่างนอนแผ่หลา จนอากวยคิดคำถามต่อไปออกโทมัสพูดตัดบทอากวยทันทีถึงท่าทีของชายชาวจีนที่อยากรู้ยิ่งกว่าเด็ก ท่านเลิศที่ได้ฟังถึงกับหัวเราะออกมาส่วนอากวยจะอ้าปากถามอะไรสักอย่างแต่เขานั้นก็ลืมไปเรียบร้อยแล้วด้วยความอิ่มและเหนื่อยอ่อนพวกเขาก็เริ่มหลับตา บทสนทนาที่เคยพูดไปมาอย่างเบาๆบัดนี้ก็เงียบลงแต่ละคนเริ่มนอนหลับไป เสียงผู้คนมากมายเริ่มมีเสียงดังอีกครั้งไม่ว่าจะพ่อค้าแม่ค้าต่างตะโกนเรียกลูกค้าเพื่อจะขายของกันอย่างเมามันอากวยที่ได้ยินก็เผลอสะดุ้งลืมตาขึ้นมาก่อนชายชาวจีนมองไปรอบกายยังเห็นทุกคนนอนแผ่หลาหลับกันอย่างไม่รู้เวลาบรรยากาศที่ยังมืดมิดทำให้อากวยจะทิ้งตัวลงนอนหลับต่อ ทว่าเสียงจากภายนอกเรือนยังคงดังประกอบกับภายในเรือนที่อุดอู้ปิดทั้งหน้าต่างและประตูจนหมดทำให้ข้างในตัวเรือนเริ่มร้อนขึ้นมาอาก้วยดีดตัวลุกขึ้นมาอีกครั้งจนคนรอบๆลุกขึ้นมาดีดตัวตามอาก้วยพวกเขาต่างหารูเล็กๆภายในเรือนเพื่อจะมองออกไปข้างนอกเรือน อาก้วยที่มองทอดออกไปข้างนอกเรือนถึงกับสะดุ้งเหตุเพราะตะวันอันร้อนแรงขึ้นตรงหัวเดแล้วชายชาวจีนรีบขอตัวกลับศาลจีนก่อนทันทีพวกท่านเลิศก็เริ่มจัดการหารือในแผนการสำหรับค่ำคืนอันที่จะมาถึงนี้อีกครั้ง ระหว่างที่อาก้วยกำลังออกจากเรือนไป ท่านเลิศบอกว่ายังขาดเครื่องแต่งหน้าอยู่ อาก้วยรีบตอบกลับทันทีว่าตนนั้นจะหามาให้ทว่าทิ้งก็พูดแทรกขึ้นมาว่าไม่เป็นไรประเดี๋ยวตนจะหามาเองอีกอย่างชุดงิ้วนี้มันก็ขาดแล้วด้วยต้องเย็บเสียก่อนทิ้งกล่าวอาก้วยไม่ได้เข้าใจกับสิ่งที่ทิ้งพูดมากนักเขามัวแต่คิดเรื่องจะออกจากเรือนหลังนี้ได้อย่างไรโดยไม่มีใครเห็น จนดูเหมือนว่าผู้คนไม่กล้าเฉียดเข้ามาใกล้เรือนหลังนี้จริงๆทำให้ทางสะดวกนักชายชาวจีนจึงพุ่งตัวออกทางข้างหลังเรือนไปในทันทีเขาเดินลัดเลาะวิ่งไปเรื่อยๆจากทางข้างหลัง จู่ๆสายตาของอาก้วยก็เห็นคนกลุ่มเล็กๆยืนอยู่ตรงเนินดินหลังโรงนาฏศิลป์ชายชาวจีนรีบวิ่งแอบตามเสาเรือนตรงบริเวณนั้นทันที ระยะที่มันไม่ห่างจากกลุ่มคนพวกนี้มากนัก จนได้ยินบทสนทนา พวกกลุ่มคนนี้กำลังเอ่ยนามของใครบางคน พวกมันมีใบหน้าที่ตื่นกลัวและลับๆล่อๆจู่ๆอาก้วยก็เริ่มเอะใจเหตุใดวันนี้ โรงนาฏศิลป์ไม่มีการซ้อมรำหรือมีเสียงเพลงไทยเลยแม้แต่น้อย มันเงียบเสียจนคิดว่าเหมือนกับไม่มีใครอยู่ ไม่ถึงอึดใจคำถามในหัวก็ถูกเฉลยจากเสียงตะโกนของชายฉกรรจ์รายหนึ่งหน้าโรงนาฏศิลป์เขากันท่าไม่ให้พวกครูชาราเป็นเจ้าของโรงนาฏศิลป์เข้าข้างใน ไม่ต้องพูดถึงเหล่านางรำหรือนักดนตรีก็โดนกีดกันด้วยเช่นกัน อาก้วยหันกลับไปมองจุดที่ชายพวกนี้มุงอยู่อีกครั้งทันใดนั้นเขาก็คิดขึ้นมาได้ว่ามันเป็นจุดเดียวที่เขาอำพรางศพ ชายชาวจีนเริ่มลุกลี้ลุกลนกลัวว่าพวกมันจะสืบสาวมาถึงตนแต่มีบางอย่างติดอยู่ในใจชายชาวจีนคนนี้ เหตุใดมันถึงรู้ที่ซ่อนตรงนั้นอาก้วยพยายามมองตามสายตาที่พวกมันมอง ทว่าภาพตรงหน้านั้นมันทำให้อาก้วยถึงกับตกใจแทบจะหงายหลัง เขาพบกองเลือดมากมายกระจายไปทั่วบริเวณ เลือดที่สาดกระเซ็นมันชวนขนหัวลุกและน่ากลัวตับไตไส้พุงของมันผู้นี้หายไปหมด สัตว์อะไรมันช่างโหดร้ายที่เลือกกินแบบนี้ อีกทั้งคอของมันก็หักจนผิดรูปอีก น่ากลัวเสียจริง หนึ่งในชายฉกรรจ์กล่าวกับเพื่อน อากล้วยที่อยู่ใกล้ถึงกับขนลุกไปทั่วกายเขารู้ดีถึงสาเหตุที่คอมันหัก มันเป็นฝีมือของไอ้ทิ้งเพื่อนของตนแต่การกระชากเครื่องในเหล่านั้นออกมานอกกายมันต้องเป็นฝีมือของปีศาจอย่างปอบที่ชาวบ้านลือกันแน่ อากล้วยคิดในใจ ระหว่างที่อากล้วยกำลังติดตามวิเคราะห์เหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้า ชายผู้หนึ่งค่อยๆเดินมาจากอีกทางเขาคือพญาคร้าวชายมาดดีเขาเดินมาด้วยท่าทางและสีหน้าบอกบุญไม่รับ มาถึงเขาก็โวยวายทันทีถึงการตายของลูกน้องของตน ชายคนนี้เขาไม่ได้โวยวายว่าใครเป็นคนฆ่าแต่เขาโวยวายว่าทำไมต้องมาตายในวันสำคัญแบบนี้ หากผู้คนที่นี่รู้เรื่องการตาย พวกเขาจะหวาดผวาและหนีหายไปกันจนหมด หมู่บ้านและงานการแสดงในคืนนี้จะล่มไม่เป็นท่า พญาคร้าวกล่าวกับลูกน้องของตน สมุนผู้ติดตามได้แต่ยืนก้มหน้าก้มตาไม่มีความเห็นใดๆออกจากปากพวกมันเอาศพมันไปฝังไกลๆเสีย พญาคร้าวสั่งทันที อากล้วยที่ได้ฟังคำสั่งอันโหดเหี้ยมนี้เขาคิดถึงเรื่องสหายข้างห้องของตนชายชาวจีนจินตนาการภาพเพื่อนของตนโดนพญาคร้าวสั่งให้ลูกสมุนทำไม่ต่างกัน คิดแล้วมันก็แค้นใจนักระหว่างที่อากล้วยคิด หลังเขาก็ดันไปพิงกับฉลอมศาลอย่างไม่ตั้งใจ จนฉลอมอันนั้นตกลงมากระทบพื้นเสียงดังเสียงของมันทำให้พญาคร้าวตะโกนมาทางอากล้วยว่าใคร ทว่าก็ไม่มีเสียงขานรับใดๆทำให้พญาคร้าวสั่งให้ลูกน้องของตนนั้นไปดู จู่ๆอากล้วยเหมือนกับหลุดอยู่ในภวังค์ ภาพตรงหน้าของอากล้วยแปลเปลี่ยนเป็นในศาลจีน มีอาแปะที่กำลังยืนคุยกับพญาคร้าวอย่างลับๆล่อๆอากล้วยก็มองร่างของตัวเองปรากฏว่าตนนั้นกำลังยืนแอบดูอยู่ในซอกประตูในห้องพักของเพื่อนข้างห้องของตน เสียงร้องตะโกนอันดังขึ้นเกิดจากความกลัวดังขึ้น อากล้วยหลุดจากภวังค์ในทันทีเขาไม่เข้าใจนักเมื่อสักครู่มันเกิดอะไรขึ้นชายชาวจีนมองภาพตรงหน้าใหม่อีกครั้งเขากลับมาอยู่ในสถานที่เดิมที่กำลังซ่อนตัวจากพวกพญาคร้าว เสียงร้องด้วยความกลัวยังคงดังต่อทำให้อากล้วยมองตามเสียงนั้นไป มันเป็นเสียงของลูกน้องของพญาคร้าวที่กำลังแบกศพอยู่พญาคร้าวถามด้วยน้ำเสียงที่โกรธสุดขีดว่าเป็นบ้าอะไรอีกชายผู้กำลังแบกศพบอกว่ามันเห็นเพื่อนของตนนั้นลืมตาขึ้นมา พญาคร้าวชะเง้อหน้ามองพร้อมกับด่าทอว่ามันคิดไปเอง หากว่าวันนี้ไม่มีใครตายมากแล้วตนนั้นจะสังหารเสียให้พญาคร้าวกล่าวพร้อมกับมองไปยังลูกน้องสมุนของมัน ส่วนไอ้ลูกสมุนที่กำลังมุ่งหน้าเข้าหาอากล้วย มันก็ตกใจเสียงร้องของเพื่อนของมันเช่นกัน จึงทำให้อากล้วยได้จังหวะเดินหนีออกจากใต้ถุนเรือนโดยไม่มีใครเห็นชายชาวจีนเดินเข้ามาปะปนในผู้คนที่มากมายกว่าทุกวัน เขาถอนหายใจด้วยความโล่งอก พี่กล้วย เสียงเรียกนามชายชาวจีนดังมาจากที่ใดที่หนึ่ง อากล้วยสะดุ้งด้วยอาการหวาดระแวง เขาพยายามมองหาที่มาของเสียงนั้น ทว่ามีบางอย่างมาสัมผัสกายของอากล้วยทำให้ชายชาวจีนสะดุ้งหันไปมอง พบเป็นร่างของมะลิหญิงสาวที่หน้าสวยกำลังทำสีหน้างงเธอถามว่าอากล้วยกลัวอะไรหรือตกใจเสียขนาดนั้น ชายชาวจีนรีบบอกทันทีว่าไม่มีอะไร ว่าแต่ทำไมมะลิไม่ไปซ้อมรำ วันนี้จะมีงานแสดงอยู่แล้วอากล้วยพูดก็ไม่รู้เหตุใด พวกพญาคร้าวกั้นขวางไม่ให้พวกเราเข้าไปในโรงนาฏศิลป์กัน อากล้วยคิดอะไรบางอย่างออกจึงได้ชักชวนมะลิรีบออกจากที่นี่ก่อน มะลิจึงบอกสถานที่ที่เธอมักจะไปนั่งประจำตรงท่าเรือเก่า ทั้งคู่รีบพากันเดินไปทางนั้นทันที ไม่นานนักทั้งคู่ก็มาถึง พวกเขามองซ้ายมองขวาเพื่อดูว่าใครจะตามมาหรือไม่ เมื่อเห็นว่าทางสะดวกแล้วพวกเขาก็พากันเข้าไปนั่งในศาลาเก่าๆทันที มะลิเปิดบทสนทนาโดยถามพวกทิ้งเป็นอันดับแรก หญิงสาวกล่าวว่าตนนั้นมักเอาอาหารไปวางไว้หลังโรงนาฏศิลป์เพื่อให้ทิ้งเอาไปกินกับพวกท่านเลิศวันนี้ตนไม่ได้เข้าไปดูว่าทิ้งเอาไปกินหรือยังเพราะพวกพญาคร้าวหญิงสาวพูดด้วยท่าทีที่กังวลใจ อากวยยิ้มแล้วก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงอันใด เมื่อคืนนั้นไอ้ทิ้งได้กินข้าวปลาจากฝีมือของมาลิแล้วหญิงสาวเมื่อได้ฟังจากปากอากวยเธอก็ยิ้มแก้มปรี อากวยเมื่อเห็นแบบนั้นก็รู้สึกดีใจที่ไอ้ทิ้งได้เจอสาวสวยนิสัยดีแถมงามอีก ตนมีข่าวจู่ๆมะลิก็โผงพรวดพูดขึ้นมาทำให้อากวยนั้นตั้งใจฟังว่ามันจะเป็นข่าวอะไร หญิงสาวถามกับชายชาวจีนก่อนว่าจะโกรธไหมหากข่าวที่ตนจะบอกเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาแปะคนนั้น อากวยตาเปิกโพรงแต่เขาก็ส่ายหน้าเบาๆเหมือนกับจิตล่องลอยในใจลึกๆของอากวยก็เสียใจมาตลอดหากอาแปะใช้ผู้เปรียบเสมือนพ่อเปรียบเสมือนครอบครัวยุ่งเกี่ยวกับพญาคร้าวทว่าสิ่งที่มาลีพูดโดยการเกริ่นนำคืออาแปะแกกำลังติดต่อกับพญาคร้าวเหมือนกับคิดจะทำการใหญ่อะไรบางสิ่งแล้วคนที่สอดรู้สอดเห็นมักจะโดนพวกพญาคร้าวสังหารจนตามหาร่างไม่เจอแล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าคำแก้วเมียรักของพญาคร้าวมีคนลือกันว่าเห็นตอนกลางค่ำกลางคืนผู้คนต่างสงสัยว่าเธอนั้นเป็นปอบ ถึงกระนั้นก็ไม่มีใครกล้าปริปากพูดกลัวว่าพญาคร้าวจะเล่นงานอากล้วยเมื่อได้ฟังตกใจทั้งเรื่องอาแปะและเรื่องคำแก้วชายชาวจีนจึงเล่าเรื่องของตนอันเกี่ยวกับเพื่อนชาวจีนข้างห้องให้มะลิฟังบ้าง โดยอากล้วยบอกว่าเพื่อนของตนนั้นคงไปพบกับพญาคร้าวกับอาแปะที่สนทนาการ จึงทำให้เขาโดนสังหารจนหาศพไม่เจอ ทุกอย่างมันเป็นเหมือนกับที่มะลิพูดหญิงสาวรีบถามแย้งทันทีว่าถึงขั้นฆ่าแกงกันเลยหรือ คนจีนที่นั่นก็เปรียบเสมือนลูกของแกแกไม่น่าจะทำอะไรรุนแรงแบบนั้นกระมังมะลิกล่าว อากล้วยส่ายหน้าพร้อมกับพูดว่า ก่อนหน้านี้เหมือนกับว่าตนนั้นก็เห็นนิมิตอะไรบางอย่างราวกับตนกลายเป็นเพื่อนข้างห้องของตน แล้วดันไปพบเห็นเรื่องบางสิ่งได้ยินเรื่องราวอะไรบางอย่าง แม้ว่านิมิตนี้จะยังไม่ทันได้ดูจบ แต่ตนก็รู้สึกว่าอาแปะแกก็มีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่จริงๆอากล้วยกล่าว เอาล่ะครับ แผนการที่จะสังหารพญาคร้าวดูไม่ราบรื่นซะแล้วแท้จริงแล้วอาแปะจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับพญาคร้าวและปอบตนนั้นคือคำแก้วอย่างที่ชาวบ้านล่ำลือกันหรือไม่เหตุการณ์สุดระทึกที่จะเกิดขึ้นในคืนจัดงานในคืนนี้คืออะไร โปรดติดตามในตอนหน้าหมู่บ้านลับแลกำเนิดปอบ หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายลางานหนึ่งวันนอนซมอยู่ที่บ้าน แต่คิดว่าต้องเขียนนิยายให้ได้ รักท่านผู้ชมทุกท่าน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ